สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนสวัสดีครับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารสามเรื่องกันครับอัปเดตคนละครึ่งเฟสที่หกแล้วก็ส่วนต่างข้าวไร่ละ หนึ่งพัน ปี หกห้าทับหกหก อนุมัติหรือยังแล้วก็เช็คผลรอบที่แปดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนครับ มาเริ่มกันเลยครับสำหรับ การอัปเดตคนละครึ่งเฟสที่หกนั้นนะครับตอนนี้นะครับเท่าที่มีข้อมูลก็คือ ใกล้เทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนายกรัฐมนตรีก็เลยอยากจะให้ของขวัญพี่น้องประชาชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็ มีการจัดทำแผนนะครับในส่วนของทางเสนอกระทรวงการคลังนะครับว่าจะสามารถทำคนละครึ่งเฟสหกหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งนายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่ากระทรวงการคลังอยู่ระหว่างพิจารณามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนะครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนโดยส่วนใหญ่จะเป็นมาตรการกระตุ้นการบริโภคที่เคยดำเนินการมาแล้วนะครับก็คืออย่างคนละครึ่งนั่นเองนะครับสำหรับกระแสข่าวการนำมาตรการช็อปดีมีคืนและโครงการคนละครึ่งมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งนั้นนายพรชัยกล่าวว่าทั้งหมดยังอยู่ระหว่างการหารือกับปลัดกระทรวงการคลังนะครับและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโดยต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมขนาดและระยะเวลานะครับสำหรับเรื่องของคนละครึ่งเฟสหกอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ต่อมาครับเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของเงินประกันรายได้หรือเงินส่วนต่างข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก แล้วก็มาตรการคู่ขนานเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับหลายท่านสอบถามว่าอนุมัติแล้วหรือยังนะครับตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งประชุมครม.ก็ยังไม่มีข่าวนะครับว่าครม.มีการเคาะอนุมัติแล้วแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับเงินประกันรายได้เกษตรกรเงินเยียวยาเกษตรกรตอนนี้นะครับก็คือถือได้ว่ายังไม่มีความคืบหน้านะครับยังไม่มีการอนุมัติเคาะจ่ายแต่อย่างใดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ทางรัฐจะต้องมีการดำเนินการเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติมแอดมินจะรีบแจ้งข่าวนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็จับตาในสัปดาห์นี้นะครับอาจจะมีการพิจารณาเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งก็จะมีในส่วนของรายละเอียดต่างๆอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ดูได้ชมเช่นเคยครับ ต่อมานะครับสำหรับข้อที่สามนะครับเช็คผลลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบที่แปดนะครับซึ่งว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับตามกติกาที่การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือสำหรับในช่วงของการเช็คสิทธิ์นี้นะครับก็จะเป็นวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าหรือวันศุกร์นะครับซึ่งเป็นรอบที่แปดสำหรับรอบที่แปดนี้นะครับผู้ที่ลงทะเบียน โครงการสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นี้นะครับก็คือ ต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกห้า นะครับ แล้วก็มีการประกาศผลว่าผ่านหรือไม่ผ่านลงทะเบียนสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ในช่วงของวันศุกร์ที่ สี่ พฤศจิกายน หกห้า ซึ่งเป็นรอบที่ แปด นั่นเองครับ ถ้าผ่านก็รอนะครับ รอการคัดกรองอีกครั้ง แล้วก็ประกาศผลต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านก็รีบดำเนินการแก้ไขนั่นเองครับ นี่คือข้อมูลข่าวสารนะครับ ทั้ง สาม หัวข้อนะครับนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับสำหรับในวันนี้ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่แม่นยำเที่ยงตรง แล้วก็อย่างรวดเร็วนะครับ อัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบคัดกรองมาแล้วนะครับ รับรองได้ว่าเป็นข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนแน่นอนครับ สวัสดีครับ